เวลาเลือกซื้อแอคคอร์เดียนนะฮะ แอคคอร์เดียนเนี่ยมันมีหลายประเภท เสียงเนี่ยเวลาเราไปซื้อมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเสียงมันเป็น slate เสียง slate มันเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยพอมันเป็น slate มันเราก็จะเล่นลำบากเพลงเล่นเพลงแล้วมันก็จะไม่เพราะ เนี่ย มันจะมีเสียงแทรกออกมา นี่ฮะเวลาซื้อที่เขา ขายจากตู้เทนเนอร์อะไรต่ออะไรของญี่ปุ่นเนี่ยจะเนี่ยผมก็ซื้อมาเดี๋ยวผมก็จะมาซ่อม เดี๋ยวค่อยดูนะผมซ่อมเสร็จแล้วเสียงจะเป็นอย่างไร นะครับ สไลด์ตัวนี้เขามีเอาไว้ ปิดเสียงให้มัน soft ลงหน่อย แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่มาก อันนี้นี่เปิดนะฮะ นี่ปิด อันนี้ปิดนะอันนี้ปิดเนี่ยเสียงมันจะ drop นิดนึง เนี่ยอันนี้เปิดมันจะกังวานมานิดนึง แค่นั้นเองครับสวิตช์นี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนอกจากปิดเปิด ยังเพี้ยนอยู่ฮะ